มาแล้วครับเพื่อนๆที่รอมานานสำหรับใครที่สนใจอยากซื้อแฟรนไชส์ 7-Eleven ผมมีข้อมูลการลงทุนเปิดร้าน เซเว่นอีเลฟเว่น อย่างไรฉบับอัปเดตสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เปิดร้าน เซเว่นอีเลฟเว่น นั้นหรือการเป็น Store Partner นั้นมีให้เลือกลงทุน สอง แบบด้วยกันแบบแรกนะครับก็คือเงินลงทุนอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่น บาท เงินประกันความเสียหายอยู่ที่ หนึ่ง ล้านบาท รวมแล้วต้องมีเงินให้กับทาง เซเว่นอีเลฟเว่น อยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนแปดหมื่น บาท อายุสัญญา หก ปี แบบที่ สอง เงินลงทุน หนึ่งล้านเจ็ดแสนสามหมื่น บาท เงินประกันความเสียหาย เก้าแสน บาท รวมแล้วต้องมีเงินให้กับทาง เซเว่นอีเลฟเว่น อยู่ที่ สองล้านหกแสนสามหมื่น บาท อายุสัญญา สิบ ปี ผู้ซื้อแฟรนไชส์จะเข้าไปเป็นผู้จัดการร้านมีเงินเดือน สองหมื่นเก้าพัน บาทให้ด้วยนะครับ แล้วก็เงื่อนไขคือต้องบริหารค่าใช้จ่ายให้ได้ตามงบ ย้ำว่าค่าใช้จ่ายนะครับไม่ใช่ยอดขาย ค่าใช้จ่ายมีค่าจ้างพนักงาน ค่าน้ำค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ ถ้าบริหารแล้วได้ตามเป้างบค่าใช้จ่ายจะมีปันผลจากยอดกำไรแบบขั้นบันไดให้ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าถามว่าผู้จัดการร้านจะเข้าไปบริหารร้าน เซเว่นอีเลฟเว่น ที่ไหน ปัจจุบันร้าน เซเว่นอีเลฟเว่น นั้นมีจำนวนสาขา หนึ่งหมื่นสี่พัน สาขาทั่วประเทศ แบ่งเป็นร้านของ ซี พี ออล สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ร้าน Store Business Partner หรือ Franchisee สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และร้านที่ได้รับสิทธิ์ช่วงอาณาเขตหรือ Franchisee ต่างจังหวัด หกเปอร์เซ็นต์ โดยร้าน เซเว่นอีเลฟเว่น ที่ ซี พี ออล มาบริหารเองนั้นจะเป็นร้านที่คนสมัคร Store Business Partner รูปแบบนี้เข้าไปดูแลและสามารถเลือกสาขาไหนก็ได้ ผู้ซื้อแฟรนไชส์นั้นจะมีรายได้จากส่วนแบ่งกำไร ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งยังไม่ได้หักค่าน้ำค่าไฟค่าจ้างพนักงานและอื่นๆนะครับ ซี พี ออล ได้รับไป สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของเงินค้ำประกันของทั้งสองรูปแบบการลงทุนนี้จะได้รับคืนเมื่อสิ้นสุดการบริหารโดยจะได้รับดอกเบี้ยคืนทุกปีตามอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำปีของธนาคารกรุงเทพณวันที่หนึ่งมกราคมของทุกๆปี หลายคนเริ่มสงสัยแล้วนะครับว่าเอ๊ะทำไมการเป็น Store Partner ร้าน เซเว่นอีเลฟเว่น นั้นไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายในการซื้อสินค้าวัสดุอุปกรณ์และการตกแต่งร้านเลยเหรอลืมบอกไปว่าเงินในส่วนตรงนี้นั้นทาง ซี พี ออล จะเป็นผู้ออกให้ทั้งหมดเลย ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราซื้อแฟรนไชส์ Store Business Partner ที่เป็นแฟรนไชส์ของร้าน เซเว่นอีเลฟเว่น รูปแบบลงทุน สองล้านหกแสนสามหมื่น บาทนั้นรายรับของเราจะมีอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เซเว่นอีเลฟเว่น นั้นมีจำนวนลูกค้าต่อสาขาต่อวันเฉลี่ย เก้าร้อยสิบหก คน ยอดซื้อต่อบิล แปดสิบสี่ บาท ยอดขายเฉลี่ย เจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อยแปดสิบสอง บาท ต่อสาขาต่อวัน รวมยอดขายรายเดือนเฉลี่ย สองล้านสองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบ บาท กำไรของธุรกิจค้าปลีกนั้นประมาณการคร่าวๆอยู่ที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จึงเหลือกำไร สามแสนสี่หมื่นสี่พันหกร้อยสิบเก้า บาทต่อเดือน อันนี้ยังไม่หักค่าจ้างพนักงานและค่าใช้จ่ายส่วนอื่นๆนะครับ ค่าใช้จ่ายค่าจ้างพนักงาน หก คน เจ็ดหมื่นสองพัน บาทต่อเดือน ค่าน้ำค่าไฟ ห้าหมื่น บาทต่อเดือน สินค้าหมดอายุ แล้วก็รวมถึงอุปกรณ์ต่างๆชำรุดก็ตีกลมๆประมาณ สองหมื่น บาทต่อเดือน ดังนั้นรวมค่าใช้จ่ายเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน บาทต่อเดือน หักค่าใช้จ่ายแล้วเหลือกำไร สามแสนสี่หมื่นสี่พันหกร้อยสิบเก้า บาท ลบ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน บาท ก็จะเหลืออยู่ที่ สองแสนสองพันหกร้อยสิบเก้า บาทต่อเดือน รายได้จากส่วนแบ่งกำไรนั้นอย่าลืมนะครับ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เราก็จะได้อยู่ที่ หนึ่งแสน เก้าพันสี่ร้อยสิบสี่ บาทต่อเดือน ในส่วนของค่าเช่าตึกแล้วก็ค่าเช่าที่ดินนั้น ซึ่งบางสาขาเราก็จะเห็นคือมีลานจอดรถกว้างๆทาง ซี พี โอ จะเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ รวมถึงรายได้จากค่าเช่าพื้นที่หน้าร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น ค่าติดตั้งตู้ เอ ที เอ็ม แล้วก็มีธุรกิจแฟรนไชส์อื่นมาตั้งสนองรายได้ตรงนั้นถือว่าเป็นของทาง ซี พี โอ มาถึงตรงนี้แล้วหลายคนอาจจะร้องบอกเฮ้ยอย่างนี้เปิดร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น รายได้ดีขนาดนี้เลยเหรอ ก็ต้องบอกให้ทราบก่อนนะครับว่ารายได้ที่เห็นนี้เป็นค่าเฉลี่ยแต่ละสาขาทั่วประเทศของร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น นั้นไม่เหมือนกันบางสาขารายได้เมื่อหักค่าใช้จ่ายแล้วไม่ถึงหลักแสนก็มีแต่บางสาขาที่อยู่ในทำเลดีๆลูกค้าใช้บริการเป็นพันคนต่อวันก็รายได้อาจจะได้มากถึง สองถึงสาม แสนบาทต่อเดือนก็มีกรณีที่สาขาไหนมียอดขายดีลูกค้าเยอะๆเราก็อาจจะเคยเห็นร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น เปิดสาขาใกล้ๆกันเหตุผลก็เพราะว่าทางเซเว่นนั้นมองว่าพื้นที่นั้นมีความเจริญจำนวนลูกค้าเพิ่มมากขึ้นทำให้การบริการของสาขาเดิมนั้นอาจจะไม่เพียงพอหรือไม่รวดเร็วทันกับความต้องการของลูกค้านั่นจึงเป็นสาเหตุให้มีร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น เข้ามาเปิดใหม่เพื่อรองรับการรับบริการของลูกค้าให้รวดเร็วมากขึ้นแต่อย่าเพิ่งคิดมากนะครับเพราะว่าจริงแล้วก่อนที่จะมีการเปิดสาขาใหม่ใกล้ๆกันนั้นทางบริษัทแม่ก็จะให้สิทธิ์ Store Business Partner หรือ Franchisee เจ้าเดิมในการพิจารณาความพร้อมในการเปิดสาขาก่อนถ้าพร้อม Store Partner ก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์บริหารร้านใหม่ได้เลยแต่ถ้าไม่พร้อมบริษัทแม่ก็จะเปิดร้านรอไว้เพื่อให้ Store Partner มารับโอนไปในอนาคตเมื่อพร้อมซึ่งในระหว่างนั้นบริษัทก็จะมีการประกันรายได้ให้กับสาขาเดิมด้วยปัจจัยสำคัญของการเป็น Store Partner กับร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น นั้นนอกจากทำเลที่ตั้งจำนวนลูกค้าการบริหารจัดการบุคลากรแล้วคนที่เป็น Store Partner นั้นควรที่จะดูแลร้านด้วยตนเองแล้วก็น่าจะหาคนที่ไว้ใจได้สักหนึ่งคนมาช่วยทำงานด้วยเพราะบางครั้งนั้นการจ้างคนอื่นมาทำงานอาจจะมีการโกงหรือว่าทำให้ร้านเสียหายได้แล้วก็รวมถึงการไม่มีความเป็นมาตรฐานจนอาจถูกเลิกสัญญาก็ได้ใครที่กำลังอยากเปิดร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น ขอบอกก่อนว่าอาจจะต้องใช้เวลารอนานประมาณ สามถึงสี่ ปีเลยทีเดียวเพราะว่าณตอนนี้ที่ล่าสุดทีมงานของไทยแฟรนไชส์เซ็นเตอร์เช็คไปก็คือต้องกรอกใบสมัครรอไว้แล้วก็ใช้เวลานานมากๆนะครับเนื่องจากว่ามีคนสมัครเป็นจำนวนมากอีกทั้งยังต้องรอให้ทาง Store Partner คนเก่าๆนั้นสิ้นสุดการบริหารก่อนเพื่อนๆคนไหนคิดเห็นยังไงบ้างช่วยคอมเมนต์แชร์แบ่งปันกันได้นะครับคอมเมนต์ได้เลยครับ